ความรักก็เหมือนกีฬา ตัวสำรองจะมีค่าก็ต่อเมื่อตัวจริงเจ็บ หวานเจี๊ยบจุ๊บจุ๊บยามเย็นๆเลยครับ ลมพัดโชยโชย อากาศเย็นเย็น นกร้องเจื้อยแจ้ว ส่งเสียงร้อง จุกกู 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 อย่างมีความสุข สวยงามยามเย็นๆเลยครับ อี พี ที่ห้าสิบสองครับ กราบสวัสดีพี่ๆน้องๆชาวพระเครื่องและ เอฟ ซี ที่รักทุกท่านครับ สวยงามยามเย็นครับ ดูให้ชอบดูให้โดนใจครับ สองร้อย บาทจัดไปครับ มาดูรายการที่หนึ่งกันเลยครับ เหรียญจอบหล่อโบราณหลวงพ่อเงินครับ เหรียญจอบเล็กครับ เนื้อเก่าเก่าค่ำค่ำเลยครับ เนื้อโลหะขึ้นสนิมเขียวเลยครับ สองร้อย บาทครับ บางบางเบาเบาครับ รายการที่สองครับ เป็นพระปิดตาครับ ปิดตาหล่อโบราณเก่าครับ เนื้อสำริดครับ เก่าเก่าค่ำค่ำเลยครับ รายการที่สามครับ เป็นพระเนื้อดินครับ น่าจะเป็นพระกุครับ ใส่ตลับพร้อมบูชาเลยครับ รายการที่สี่ครับ เป็นพระสมเด็จครับ สมเด็จพิมพ์ใหญ่ครับ เนื้อนุ่มๆแน่นๆเลยครับ นวลนวลเลยครับ ดูให้ชอบดูให้โดนใจครับ สองร้อย บาทครับ เช่าสององค์สามร้อยบาทครับ ไม่ไกลเกินเอื้อมครับ สองร้อย บาทก็เอื้อมถึงครับ รายการที่ห้าครับเป็นพระกิ่งหล่อโบราณครับ ใต้ฐานอุดกิ่งครับ เนื้อโลหะเก่าๆเลยครับค่ำๆเลยครับ รายการที่หกครับเป็นพระปิดตาหล่อโบราณหลังยันครับ เนื้อสวยๆเก่าๆเลยครับเนื้อโลหะ พุทธศิลป์ งดงามอลังการงานสร้างเลยครับ รายการที่เจ็ดครับเป็นพระเนื้อดินครับ พระเนื้อดินด้านหลังเป็นยันครับ จานอักขระเลขยันครับ นุ่มๆแน่นๆมันๆเลยครับ รายการที่แปดครับเป็นพระสมเด็จบางขุนพรหมครับ แน่นๆนุ่มๆเลยครับ มองแล้วสบายตาครับ สวยงามอย่างนี้ไม่รักไม่บูชาไม่ได้แล้วครับ สองร้อยบาทก็โน้มลงมาได้ครับไม่ไกลเกินฝันครับ รายการที่เก้าครับเป็นพระสมเด็จ เนื้อผงเก่าครับ เลี่ยมเก่าครับไม่ทราบที่ครับ สวยนะจ๊ะพี่จ๋า สองร้อยบาทจัดไปได้เลย รายการที่สิบครับเป็นพระสมเด็จพิมพ์ปกโพครับ ลงรักเก่าครับ เนื้อมันๆเลยครับ เนื้อผง นุ่มๆแน่นๆเลยครับ สวยทุกมุมสวยทุกองศาครับ รายการที่สิบเอ็ดครับ เป็นเหรียญหล่อโบราณครับ เนื้อโลหะเก่าๆเลยครับ รายการที่สิบสองครับเป็นพระสมเด็จบางขุนพรหมครับ เนื้อนุ่มๆแน่นๆนวลๆเลยครับ เก่าเก่าค่ำค่ำเลยครับ สมเด็จบางขุนพรหมครับ รายการที่สิบสามครับเป็นหล่อโบราณพระแม่นางกวักครับ เนื้อสำริดครับ กวักเงินกวักทองครับ กวักลาภกวักยศครับ แคล้วคลาดปลอดภัยครับ เนื้อสวยๆเก่าๆเลยครับ พระแม่นางกวักครับ กวักแต่สิ่งดีๆเข้ามาหาตัวเราครับ รายการที่สิบสี่ครับเป็นพระสมเด็จครับเนื้อมันๆเลยครับ น่าจะเป็นเนื้อดินครับ ลงรักเก่าๆมันๆเลยครับเนื้อแน่นๆเลยครับ รายการที่สิบห้าครับเป็นพระสมเด็จพิมพ์ฐานแซมครับ ด้านหลังปั๊มหมึกรูประฆังครับ มวลสารผุดขึ้นตามพื้นผิวองค์พระเลยครับ สวยๆเลยครับงามๆเลยครับ บาดตาบาดใจเลยครับ รายการที่สิบหกก็เป็นพระสมเด็จบางขุนพรหมครับ เนื้อผงลงรักครับ เก่าๆค่ำๆเลยครับ รายการที่สิบเจ็ดครับเป็นเหรียญจอบเล็กหล่อโบราณครับ สวยๆคมๆเลยครับเนื้อโลหะเก่าๆค่ำๆเลยครับ รายการที่สิบแปดครับเป็นพระสมเด็จ บางขุนพรหมครับ เนื้อนุ่มๆแน่นๆเลยครับ ลงรักเก่าๆค่ำๆเลยครับ สวยงามอย่างนี้ก็สองร้อยบาทครับ ราคาสบายกระเป๋าครับ รายการที่สิบเก้าครับ เป็นปิดตาหล่อโบราณครับ จานอักขระ เลขยันต์ทั้งองค์เลยครับ ทั้งองค์พระเลยครับ เนื้อเก่าเก่าเลยครับ ปิดตามหาอุดครับ มหาโชคมหาลาภครับ ฟันแทงไม่เข้าครับ แต่อย่าเข้าไปหาครับ รายการที่ยี่สิบครับ เป็นสมเด็จนางพญาเนื้อดินครับ นางพญาเมืองพิษณุโลกครับ น่าจะเป็นพระกุครับ มีเม็ดกรวดเม็ดทรายครับ ผุดขึ้นตามพื้นผิวองค์พระครับ เนื้อมันๆเลยครับ สมเด็จนางพญาพิมพ์เข่าโค้งครับ สวยขยี้ใจอย่างนี้ก็สองร้อยบาทครับ รายการที่ยี่สิบเอ็ดครับ เป็นพระสมเด็จพิมพ์ฐานแซมครับ นุ่มนุ่มแน่นแน่นเลยครับ ด้านหลังพุนๆเลยครับ เก่าไม่เก่าครับ รายการที่ยี่สิบสองครับ เป็นพระสมเด็จ วัดเกตชัยโยครับ พิมพ์เจ็ดชั้นอกล่องหูบายสีครับ เนื้อนุ่มๆแน่นๆเลยครับ เนื้อเนื้อแตกลายงาเลยครับ สวยสวยคมคมเลยครับ รายการที่ยี่สิบสามครับ เป็นพระปิดตาหล่อโบราณหลังยันครับ เนื้อออกสำริดเลยครับ หล่อโบราณเนื้อโลหะเก่าครับ รายการที่ยี่สิบสี่ครับ เป็นหล่อโบราณหลวงพ่อเงินครับ หล่อโบราณพิมพ์นิยมครับ องค์พระล่ำๆเลยครับ ได้สัตว์ได้ส่วนครับ สองร้อยบาทครับ สวยๆโดนโดนใจเลยครับ รายการที่ยี่สิบห้าครับ เป็นพระสมเด็จพิมพ์ฐานแซมครับ เนื้อนุ่มนุ่มแน่นแน่นนวลนวลเลยครับ เนื้อผงเก่าเก่าเลยครับ สมเด็จพิมพ์ฐานแซมครับ รายการที่ยี่สิบหกครับ เป็นพระปางลีลาครับ เอวองค์อ่อนช้อยอรชรอ่อนแอนเลยครับ แต่ก้าวอย่างมั่นคงมั่นใจครับ เนื้อชินตะกั่วออกชินเงินครับ เนื้อตะกั่วเก่าเก่าค่ำค่ำเลยครับ น่าจะเป็นพระกุครับ สองร้อยบาทครับก็เสียวได้ครับ รายการที่ยี่สิบเจ็ดครับเป็นพระสมเด็จวัดเกศชัยโยครับ เนื้อผงลงรักเก่าครับ สมเด็จพิมพ์เจ็ดชั้นอกล่องหูบายสีครับ เนื้อนุ่มนุ่มแน่นแน่นเลยครับ เนื้อขนมตุ๊บตับเลยครับ รายการที่ยี่สิบแปดครับเป็นพระสมเด็จวัดเกศชัยโยครับพิมพ์เจ็ดชั้นอกล่องหูบายสีครับ ใส่ตลับพร้อมบูชาเลยครับ สวยงามอย่างนี้ครับไม่รักไม่บูชาไม่ได้แล้วครับ นุ่มๆแน่นๆนวลนวลมันมันเลยครับ รายการที่ยี่สิบเก้าครับเป็นพระสมเด็จครับ น่าจะเป็นพิมพ์ทรงเจดีย์ครับ เนื้อเก่าๆค่ำๆเลยครับ เนื้อผงครับ แน่นๆเลยครับ รายการที่สามสิบครับเป็นพระปิดตาเนื้อผงคุกลักหลังแบบครับ เนื้อมันๆเลยครับ เก่าๆค่ำๆเลยครับ ปิดตาหลวงพ่อแก้วครับวัดเครือวันครับ รายการที่สามสิบเอ็ดครับเป็นพระสมเด็จวัดเกศชัยโยครับ พิมพ์เจ็ดชั้นอกล่องครับ หูบายสีครับเนื้อเก่าๆค่ำๆเลยครับ ผ่านการเวลามาอย่างเนิ่นนานครับ เวลาหมุนเปลี่ยนแปลงไปครับ ความสวยก็เปลี่ยนแปลงไปครับ ดูแล้วคลาสสิกครับ รายการที่สามสิบสองครับเป็นพระปิดตาครับ เนื้อผงครับ เก่าไม่ทราบที่ครับ เนื้อมันๆเลยครับ มีสององค์ครับ นำมาให้พี่ๆน้องๆได้แบ่งปันกันเลยครับ ปิดตาเนื้อผงครับ เนื้อนุ่มๆเลยครับ เลี่ยมกรอบกันน้ำครับกันน้ำเข้าครับ รายการที่สามสิบสามครับเป็นพระสมเด็จนางพญาครับ ล่ำๆเลยครับ องค์พระครับ เก่าๆค่ำๆเลยครับเนื้อดินครับ นางพญาพิมพ์เข่าโค้งครับ รายการที่สามสิบสี่ครับเป็นพระปางลีลาครับ เป็นเหรียญหล่อโบราณครับ เนื้อโลหะครับ สวยสวยคมคมเลยครับจานอักขระเลขยันต์ครับ สวยสวยเล้าใจเลยครับสองร้อยบาทครับ ช้าหมดอดได้ของดีครับ รายการที่สามสิบห้าครับเป็นพระสมเด็จ นางพญาเนื้อดินครับลงรักเก่าครับ รักเก่าเก่าแห้งๆเลยครับ นางพญาพิมพ์เข่าตรงครับ เนื้อมันๆเลยครับ แบ่งปันยามเย็นครับสองร้อยบาทครับ สวยมากสวยน้อยก็สองร้อยบาทครับ รายการที่สามสิบหกครับเป็นพระสมเด็จบางขุนพรหมครับ ลงรักปิดทองครับ เนื้อนุ่มๆแน่นๆเลยครับ เก่าๆค่ำๆเลยครับ รายการที่สามสิบเจ็ดครับเป็นหล่อโบราณหลวงพ่อเงินครับ หล่อโบราณพิมพ์นิยมครับ รายการที่สามสิบแปดครับ เป็นพระปิดตาหล่อโบราณหลังยันยุ่งครับ เนื้อเก่าๆค่ำๆเลยครับ ออกเนื้อพายเงินเลยครับ รายการที่สามสิบเก้าครับหล่อโบราณ พิมพ์ขี้ตาครับ หลวงพ่อเงินวัดบางคลานครับ รายการที่สี่สิบครับ น่าจะเป็นผงสุพรรณครับ เนื้อดินมันๆเลยครับเก่าๆค่ำๆเลยครับ รายการที่สี่สิบเอ็ดครับหล่อโบราณพิมพ์นิยมครับ หลวงพ่อเงินวัดบางคลานครับ สวยๆคมๆเลยครับ ดูให้ชอบดูให้โดนใจครับ มีสององค์ครับมาเป็นคู่ครับ องค์ที่สองครับเป็นหล่อโบราณพิมพ์ขี้ตาครับ เนื้อโลหะเก่าๆค่ำๆเลยครับ องค์พระล่ำๆเลยครับได้สัตว์ได้ส่วนครับ รายการที่สี่สิบสองครับเป็นพระสมเด็จ น่าจะเป็นพิมพ์ใหญ่ครับ เนื้อนุ่มๆแน่นๆเลยครับ แก่งๆเลยครับ สวยงามอย่างนี้ก็สองร้อยบาทครับ สวยทุกมุมครับ เด็ดทุกองค์ครับ รายการที่สี่สิบสามครับ เป็นพระเนื้อดินครับ หลังยันครับ นุ่มๆแน่นๆเลยครับ เนื้อดินเก่าๆค่ำๆเลยครับ น่าจะเป็นหลวงพ่อทองครับ วัดลาดโยธาครับ กรุงเทพมหานครครับ รายการที่สี่สิบสี่ครับ หล่อโบราณพิมพ์ขี้ตาครับ หลวงพ่อเงินวัดบางคลานครับ เนื้อมันๆเลยครับ เนื้อโลหะครับ สภาพใช้ครับ มีสององค์ครับ มาเป็นคู่ครับ องค์ที่สองครับ เป็นหล่อโบราณพิมพ์นิยมครับ สวยสวยคมคมเลยครับ รายการที่สี่สิบห้าครับ เป็นพระสมเด็จพิมพ์ใหญ่ครับ เนื้อนุ่มๆเลยครับ นุ่มๆแน่นๆนวลๆครับ มีคราบลาลักษณ์ด้วยครับ สวยงามอย่างนี้ก็สองร้อยบาทครับ ก็เอื้อมถึงครับ ไม่ไกลเกินฝันครับ รายการที่สี่สิบหกครับ เป็นหล่อโบราณหลวงพ่อเงินครับ หล่อโบราณพิมพ์นิยมครับ สวยทุกมุมสวยทุกองศาครับ รายการที่สี่สิบเจ็ดครับ เป็นพระร่วงนั่งหลังลิ่มครับ เนื้อชินตะกั่วครับ เนื้อชินเก่าเก่าค่ำๆเลยครับ ออกเนื้อชินเงินเลยครับ เลี่ยมกรอบพร้อมบูชาเลยครับ น่าจะเป็นพระกุครับ รายการที่สี่สิบแปดครับเป็นพระสมเด็จบางขุนพรหมครับ ด้านหลังปั๊มหมึกครับ ด้านหลังปั๊มหมึกตายางครับ นุ่มๆแน่นๆนวลๆเลยครับ มองแล้วสบายตาครับ รายการที่สี่สิบเก้าครับ เป็นพระล่วงครับ อุ้มบาทครับ เนื้อชินตะกั่วครับ หลังลายผ้าครับ เป็นพระกุครับ สวยงามงามเลยครับ คมคมบาดตาบาดใจเลยครับ สวยทุกมุมครับ สวยทุกองศาครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดหัวใจให้ผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในคลิปต่อๆไปครับ พูดไม่ค่อยเก่งครับ แต่รักหมดใจครับ ขอบคุณครับ